คนที่เกิดราศีกุมค่ะในเดือนธันวาคม 2568 นี้จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่5ใบค่ะ ใบแรกค่ะ7ถ้วยค่ะ ใบที่2ค่ะ ราชินีถือถ้วยค่ะ ใบที่3ค่ะ6ดาบค่ะใบที่4ค่ะเดวิลค่ะ ใบที่5ค่ะ The Moon ค่ะ คนที่เกิดราศีกุมนะคะในเดือนธันวาคม 2568 นี้นะคะคุณอาจจะได้ ของดีของ ถูกใจนะคะ หรือทรัพย์สินเงินทองโดยไม่คาดคิดมาก่อนนะคะเข้ามาไว้ในครอบครองนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะคุณมีความห่วงใยนะคะกับคนในครอบครัวนะคะกับคนที่คุณรักนะคะโดยเฉพาะห่วงใยในเรื่องของการเงินนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะคุณอาจจะมีคนนำเรื่องเดือดร้อนมาให้นะคะเอาปัญหามาให้นะคะอย่าเอาตัวเองไปยุ่งกับปัญหานะคะไม่งั้นคุณจะเดือดร้อนซะเองนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะคุณจะมีความปรารถนาหรือว่าความรุ่มหลงนะคะโดยเฉพาะนะคะอาจจะมีความรุ่มหลงในเรื่องของการเงินหรือว่าความรักได้ในช่วงเวลานี้นะคะแต่ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยนะคะไพ่นี้ก็ยังมีความหมายหนึ่งนะคะว่าเป็นองค์พระ พิฆเนศนะคะในดวงชะตาคุณอาจจะมีองค์พระพิฆเนศ คุ้มครองดวงชะตาอยู่นะคะใครมีปัญหา ใครมีอุปสรรคนะคะในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะก็ลองขอท่านให้ขจัดปัญหาขจัดอุปสรรค ให้กับคุณดูนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะคุณอาจจะมีเรื่องให้ ไม่สบายใจนะคะหรืออาจจะมีภาวะซึมเศร้าได้ในช่วงเวลานี้นะคะหรือว่ามีคนนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ทำให้คุณ นอนไม่หลับวุ่นวายใจในช่วงเวลานี้นะคะ ขอให้คนที่เกิดราศีกุมทุกคนโชคดีกันนะคะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ